ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โค ธัง คัตตวาสุขังเส ติ ติณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงซึ่งพระสัทธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ประคับประคองสติปัญญา ศรัทธาคือความเชื่อและความเลื่อมใสของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ก่อนอื่นขอถวายความเคารพ ถวายความเคารพแด่พระอาจารย์มหาสุนทรและคณะสงฆ์ทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา และคุณโยมพินิจโยมพัชรีมันทคุณซึ่งมา บำเพ็ญบุญอุทิศให้กับคุณพ่อ ซึ่งจากไป เป็นเวลาร้อยวัน ญาติโยมจะปรารภอะไรก็ตาม เราชาวพุทธเราก็จะมาวัดกัน การมาวัดเนี่ยก็มาเพื่อจะวัดดู พฤติกรรมของเราเอง ไม่ได้ไปวัดคนโน้นคนนี้ หรือไปวัดว่าพระสงฆ์องค์เณร เพื่อนอุบาสกอุบาสิกาใครจะเป็นอะไร ถ้าเรามีจิตคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นจิตที่มืดบอด เป็นจิตที่ลุ่มหลง เป็นจิตที่คิดไปในทางที่ไม่ถูกต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นอกุศลจิตเป็นจิตที่ ไม่ฉลาดเป็นจิตที่มืดบอด แต่เรามาวัดเนี่ยมาเพื่อจะมาดูว่า กายของเราวาจาของเราและใจของเรานี้ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ ในปัจจุบันหรือยัง ประโยชน์ในปัจจุบันญาติโยมทั้งหลาย เราแยกได้แบบ เป็นกลุ่มใหญ่ๆประโยชน์ในด้านของวัตถุ ในกลุ่มหนึ่ง ประโยชน์ทางด้านจิตใจก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ประโยชน์ทางด้านวัตถุญาติโยมก็เหน็ดเหนื่อยบางคนทำงานเจ็ดวัน บางคนหกวัน บางคนห้าวัน บางคนมากกว่านั้น พยาบาลบางคนเนี่ยหมอบางคนหรือว่าโยมที่ทำงานบางคนเนี่ย ทำจนลืมนึก นึกถึง ความพอดี ทำมันสิบหกชั่วโมง ไม่รู้จะทำไปทำอะไร ทำสิบหกชั่วโมงแล้วก็ได้เงินทองมา บางคนก็ใช้จ่ายไม่ถูกต้อง บางคนก็เก็บ ใช้จ่ายถูกต้องแต่ที่สุดโยม เหมือนกันหมด ที่สุดก็เหมือนกันหมดเหมือนที่ตรงไหนโยม โยมคิดเอาเองก็แล้วกัน โยมพี่ปราณีบอกตาย ถูกต้อง เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ เมื่อกี้อาตมาได้อัญเชิญพุทธภาษิตว่าโกธังคตวา สุขังเสติ ผู้ใดประหัตประหารความโกรธเสียได้ ย่อมมีความสุข จริงแปลว่าฆ่านะโยม ฆ่าความโกรธได้ ก็มีความสุข ความโกรธเนี่ยโยม พระเจ้าบอกว่าเหมือนไฟ โทสะคิ เป็นไฟ ที่โกรธแล้วมันไหม้โยม มีคำพังเผยเขาพูดว่ากลางคืนอัดควันกลางวันอัดไฟ กลางวันก็วุ่นวาย ดิ้นรนกระเสือกกระสน แสวงหาไม่มีที่สิ้นสุด หากัน เนี่ยกลางวันพอกลางคืนก็มานอนกลุ้ม กับความคิด จิตเลยวุ่นวาย ความสงบเลยเกิดขึ้นไม่ได้ความสุขเกิดขึ้นไม่ได้มีแต่ความทุกข์ นั้นญาติโยมอยากมีความสุขเนี่ยไม่ต้องอยากหรอก ทำอะไรก็ทำให้มันอยู่ในพอดี ทำงานก็ให้มันพอดีพอดีที่ตัวเรานี่แหละ ไม่ได้พอดีกับคนนู้นคนนี้หรอก ยกตัวอย่างโยมรับประทานอาหาร อาตมาฉันข้าว อาตมาจะฉัน มื้อเดียวแล้วก็อิ่มตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง โยมว่าทำไม่ได้แต่โยมยังไม่เคยทำเขาเลยบอกว่าทำไม่ได้ โยมว่าทำได้ ลองทำดู หรือว่าเอาแค่สองมื้อก็พอ ก่อนตะวันตกดินใครยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลองดูสิ ถ้ามาวันนี้ก็คิดว่าจะเทศไม่ได้เลยซ้ำไปเมื่อวันศุกร์นะ เป็นหวัด ฉันเช้าเสร็จ นั่งคุยกับหลวงพี่วิทูล ขนนั้นลุกเลยไม่มีขนให้ลุก มันหนาวหนาวมากๆหนาวแบบ เอาไม่อยู่เลยมันหายใจไม่ได้มันจะขาดใจ ก็เลยบอกหลวงพี่วิทูลบอกหลวงพี่ฉันเพลรูปเดียวก็แล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นไปนอนละ ไปถึงเอาหมวกใส่ ก็ เอาผ้านวมมา จริง sleeping bag นะไม่ใช่ผ้านวมหรอก sleeping bag นั่นแหละใส่เสื้อมันหนาวมาก ก็ซุกตัวอยู่ในผ้านั่นน่ะ sleeping bag นะ โยมลองคิดดูอากาศก็อุ่นนะไปเจอ sleeping ตัวมันขนาดไหนเหงื่อก็ออก นอนตั้งแต่ เที่ยง ไปถึงหกโมงมันรู้สึกว่า เหงื่อมันออกมากเปียกไปหมดแล้ว ก็ลุกมานั่งสมาธิต่อหลวงพี่วิทูลแกไปดู ว่านั่งนานยังไม่ลุกสักที เดินไปดูอีกอาตมาก็ยังนั่ง พอสัก สามทุ่มโยม โทรไป ก็ ที่เราจะไม่รับโทรศัพท์จะนอนต่อแล้ว นายช่างโทรไป ก็คุย คุยเสร็จก็ไปจำวัดต่อ สักตีหนึ่งก็ลุกขึ้นมานั่งต่อพอตีสามไปอาบน้ำ นั้นใครเป็นหวัดเนี่ยไม่ต้องทานยา ภายในวันเดียวมันหายเลย ต้อง ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาใส่หมวกใส่ถุงเท้าใส่หมดเลยในช่างก็บอกอีกที แต่มาไม่ได้ใส่ถุงถุงเท้าหรอกไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะอยู่ใน ผ้านวมไอ้ sleeping bag แล้วมันก็อุ่น เปียกหมดละเหลือแต่จมูกหายใจ นอนตะแคงแบบสีหาสายญาติโยมเพื่อจะหายใจออกกลัวมัน ใจจะขาดอ่ะยังไม่ได้สั่งอะไรเลยที่มาตายก่อนไม่ได้กลัวตายนะ ถ้ามันตายก่อนนะเดี๋ยวมันจะคนทะเลาะกันเนี่ย ต้องทำให้มันเสร็จก่อนนะคนจะได้ไม่ ทะเลาะกันทันเราทำเสร็จแล้วไม่เป็นไร ก็ภาวนา มันคงไม่ตายหรอกแต่ว่ามันหายใจไม่ออกจริงนะโยมมันอึดอัดมาก พยายามจะหายใจแบบ เพราะมันหนาวมันไข้มันสูง ก็นึกถึงป้อมเออป้อมมันจะตายไปเส้นเลือดในสมองแตกเราคงไม่ตายแบบป้อมนะ คงจะตายคนละอย่าง ก็ ภาวนาไปเรื่อยๆอยู่มันก็หายนะตัวเบาอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องทานยา แต่ดื่มน้ำบ่อยๆนะไม่ต้องดื่มน้ำเย็นนะขอร้องญาติโยมอยากมีสุขภาพร่างกายดีเนี่ยอย่าดื่มน้ำแข็งอย่าดื่มน้ำเย็น ให้ดื่มน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนิดๆไม่ต้องอุ่นเยอะ นะ ถ้าน้ำมันอุ่นมากนะก็ระวังหลอดลม ดื่มบ่อยๆพวกชอบจิบน้ำชาร้อนๆระวัง มะเร็งหลอดลมจะตามมา อันนี้ต้องเรียนรู้จากตัวเองนะ งั้นการทำลายความโกรธเนี่ย มันจะมีความสุข ไม่ต้องโกรธอโยม ถ้าใครก็โกรธเราเนี่ย ยิ้ม ยิ้มในใจคนเดียว ไม่ต้องโกรธเขา แผ่เมตตาด้วย โอ้คนที่โกรธมีความทุกข์มาก เราไม่โกรธนะ มีความสุขกว่าเยอะ เย็นไม่ร้อน เขาบอกแล้วว่าความโกรธไม่ใช่ว่าเหมือนกับไฟกองมัน มันเผาเราอยู่ เราก็ไม่ต้องโกรธ แผ่เมตตา ความสุขก็จะเกิดขึ้น มันญาติโยมที่มีคู่เนี่ยอย่าทะเลาะกัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้อนเป็นไฟขึ้นมา อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเป็นน้ำแข็งขั้วโลกเหนือก็ได้ยอดเขาหิมาลัยก็ได้ เย็นสบาย ไม่ต้องไป ทำให้มันเกิด ความโกรธมากขึ้นเราต้องเป็นคนเย็น การปฏิบัติตัวอย่างนี้นะมันเป็นการฝึกปฏิบัติธรรมะ เราปฏิบัติธรรมะได้ทุกอิริยาบถจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ทานข้าวอาบน้ำแปรงฟันเข้าห้องน้ำหนักเบา จะขับรถจะถูบ้านจะซักผ้าล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าว อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก ให้เอาจิตมาอยู่ที่อาการปัจจุบัน ทำอะไรรู้อยู่ขณะนั้นพอ ความโกรธมันเกิดมาปุ๊บจับหักคอลงถังขยะลงไปเลย ความลุ่มหลงมันเกิดขึ้นมันก็จับมันโยนลงถังขยะได้เหมือนกัน นั้นความสุข ความทุกข์เนี่ยเราอย่าไปชอบมันหรือไม่ชอบมัน ความสุขมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ความทุกข์ก็ทำอะไรเราไม่ได้ คนที่โกรธบ่อยๆโยมจะมีโรคหลายอย่างเกิดขึ้น อันดับแรกโรคความดันโรคหัวใจ อารมณ์หงุดหงิดโมโหบ่อยๆโรคหัวใจจะตามมา ความดันของโลหิตก็จะตามมา บางคนเป็นโรคมะเร็งมะเร็งสองอย่างมะเร็งภายนอกมะเร็งภายใน มะเร็งภายนอกก็เป็นที่กาย มะเร็งภายในก็เป็นที่จิตใจ จิตใจจะ ถูกทำลาย ด้วยความโกรธนี่แหละ ดังนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสสอนให้ชาวโลกทั้งหลายและมนุษย์หรือว่าสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย ละความโกรธซะ เอาแต่ความเมตตา ความกรุณา เมตตากรุณาเนี่ย เมื่อเรามีความรักเขาแล้วมีความสงสารเขาแล้ว เรามีความยินดีเมื่อเขาได้ดิบได้ดี ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องมีความรู้สึกอิจฉาริษยา มีอุเบกขาจ้องดูพิจารณาดู ถ้าพี่น้องเรา ญาติของเรามิตรสหายเพื่อนฝูงของเราหรือคนที่เรารู้จัก เขาพลาดพลั้ง เผลอไผล ไปตกทุกข์ได้ยากลำบากหรือเสียหายทำอะไรผิดพลาด ใช้อุเบกขา พิจารณาดูจ้องดู คอยจังหวะและโอกาส ที่จะเกิดขึ้น และเราเข้าไปสอดแทรกไปช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ อนุเคราะห์สงเคราะห์เขา ให้เขาพ้นจากความทุกข์นี่คืออุเบกขา ไม่ใช่ว่านอนหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่ชี้ไม่ใช่ ญาติโยมมีลูก เราสอนลูกแล้วเนี่ยเราว่าสอนดีที่สุดแล้วด้วยความรักที่เราสอน บางทีเราจะสอนไม่ถูกก็ได้ ยกตัวอย่าง พ่อแม่บางคนปู่ย่าตายายบางคนหรือพี่ป้าน้าบางคนเนี่ย ไม่รู้จะสอนเราลูกหลานว่ายังไง ก็สอนลูกหลานให้ลูกให้หลานเล่นการพนันง่ายๆเอาเรียนหนังสือเดี๋ยวจะถ้าสอบได้คะแนนดีจะให้ไอ้นู่นจะให้ไอ้นี่ ผิด ผิดหลักธรรม ถ้าเราจะสอนคนของเราให้ฉลาดเนี่ยต้องอธิบาย ว่าทำไมเขาต้องเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วเขาได้อะไร เขาได้ประโยชน์ อะไรบ้างจากการเรียนหนังสือ ถ้าไม่เรียนหนังสือเขาจะได้ทุกข์ได้โทษอะไรบ้างจากการไม่เรียนหนังสือ ต้องแยกแยะพระธรรมคำสั่งสอนในพุทธศาสนา ต้องแยกอยู่ แยกชิ้นส่วนออก ให้เห็น เห็นทุกข์เห็นสุขเห็นโทษเห็นประโยชน์ เห็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ก็เอามาอธิบายขยายความให้เห็น สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษก็เอามาอธิบายมาขยายความให้เห็นเหมือนกัน นั่นมันเป็นอย่างนั้นอยู่มันเป็นวิภัชวาท วิภัชวาที นั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นสอนให้เราเนี่ย มีระเบียบวินัย ญาติโยมมาวัดเนี่ย มาไหว้พระ สมาทานศีลด้วยตัวเอง เราปฏิญาณตนว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราน้อมกายวาจาใจของเรามาเทิดทูนบูชาสักการะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นเจ้าชายที่ไม่ติดอยู่ใน อิสรยศ ปลดตัวเองออกจาก แอก แล้วก็ไปแสวงหา ทางพ้นทุกข์ พระองค์เกิดในสวนลุมพินีก็เกิดที่ป่า ออกไปบวชก็ไปบวชในป่าไม่ได้บวชในโบสถ์ในวิหาร ในพัทธสีมาอย่างที่เขาบวชกัน ในปัจจุบัน บวชที่ป่า ไม่มีใคร และพระองค์ก็แสวงหาโมกขธรรม จากครูบาอาจารย์ซึ่งอยู่ในป่าเหมือนกัน แต่ไม่มีครูบาอาจารย์ คนไหนที่สามารถบอกทางพ้นทุกข์ได้ ที่สุดพระองค์ก็ แสวงหาด้วยพระองค์เอง ก็ได้บรรลุธรรมในป่าเช่นเดียวกัน บรรลุธรรมในป่าอีก แสดงธรรมครั้งแรกก็ในป่าอีก วาระสุดท้ายของพระองค์ คือตอนหมดลมหายใจหยุดหายใจคือตายปรินิพพาน ขันธปรินิพพาน ดับแล้ว ดับขันธ์ทั้งห้า ดับหมดเลย ก็ที่ป่าอีก ไม่มีที่ไหนที่ ไม่ใช่ป่าเลยในชีวิตของพระองค์ เผาก็เผาในป่าอีก ไม่ได้ใส่เมรุใส่เตาเหมือนทุกวันนี้ นี่คือบุคคลที่เราเทิดทูนสักการะบูชา พระธรรมของพระองค์ ที่เอามาสั่งสอนเอามาเปิดเผยมาชี้แจงมาแถลงให้พวกเราได้ศึกษาและนำมาประพฤติปฏิบัติกับตัวเราเนี่ย ไพเราะ เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดก็คือ เราทำได้เท่าไหร่ได้เท่านั้น ทำเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้น อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา ผู้ใดรู้ผู้ใดศึกษาผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นจะเห็นเอง ใครศึกษา คนนั้นก็รู้ใครปฏิบัติคนนั้นก็จะเห็น ถ้าไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติก็จะไม่รู้ไม่เห็นเลย เราจึงบูชา พระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราสักการะ บูชาท่านเพราะท่านเป็นสักขีพยาน ที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านได้บรรลุ มรรคผล คือได้รู้สัจธรรมความจริง ทุกข์อยู่ที่ไหน เหตุใดเกิดทุกข์มาจากตรงไหน ความดับทุกข์ดับได้อย่างไร ข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์มีไหมมี มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ Right understanding, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness, right concentration นี่คือหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ถ้าเราเข้าใจถูกกับตัวเราเมื่อไหร่ เราใช้เข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราถูกเมื่อไหร่ เราจะไม่มีความโกรธเกิดขึ้น เราเข้าใจบุคคลที่กำลังโกรธนั้นนะ แบบถูกต้อง สมาธิที่เห็นถูกต้อง ความโกรธไม่ดี เราจึงไม่ต้องไปหวั่นไหว รู้ว่าไฟมันร้อนทำไมไปจับไฟ ถ้าเราไปจับไฟก็แสดงว่าเราไม่เข้าใจความร้อนหรือไม่รู้จักความร้อนที่แท้จริง เราจึงไม่จับและไฟมันจึงไหม้ ถ้าเราเข้าใจถูกต้อง เราก็ไม่ต้องเดินตกไปในหลุมให้ขามันหักหรือว่าขามัน เคล็ด เราเห็นหลุมแล้วก็หลบจากหลุมซะ ความเข้าใจถูกต้องง่ายๆที่เราสามารถไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ ทำไมเราไม่ชอบไม่เอาไปใช้เลย ไปทำงานก็เหมือนกัน ไม่ต้องดูนายไม่ต้องดูหัวหน้า ไม่ต้องดูเจ้านายไม่ต้องดูเพื่อน ถ้าเขาทำงานโยกไปเยมา เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเราทำตัวเหมือนคนคนนั้นเหมือนเพื่อนเรา ต่างกันตรงไหนไม่ต่างกันเลย เหมือนกัน ถ้ารู้ว่าเหล้ากินแล้วเมา ก็ไม่ต้องกิน ถ้ารู้ว่าบุหรี่สูบแล้วทำลายปอดก็ไม่ต้องไปกิน ระวังปอดกับตับเราอะ เลือกเอา ถ้าเรารักเหล้ารักเบียร์มากไวน์มากกว่าปอดว่าตับเราก็เชิญ ใครรักปอดน้อยกว่าไม่รักปอดเลยรักบุหรี่ก็เชิญ ไม่มีใครก็บังคับเรา นี่คือตัวสัมมาทิฏฐิง่ายๆเอามาใช้ซะ ญาติโยมมาวัดไม่ต้องคุยเรื่องคนอื่นเลยไม่ต้องคุยเรื่องอะไรทั้งนั้นนะ มาที่ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ ยืนหนอนั่งหนอเดินหนอ รู้เลย ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นถ้านั่งแล้วปวดก็รู้ว่าเออเนี่ยทุกขเวทนามันเกิดขึ้นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ พาสวดมาหลายปี อาตมาก็เลยหยุดสวดแล้วเนี่ย เพราะถูกเขาด่า ก็ไม่ใช่ว่าเขาด่าแล้วก็น้อยใจนะ ถูกเขาตำหนิว่าพระรัตน์เนี่ย โอ้ยพระอาจารย์เนี่ย บวชมาตั้งนานแล้ว เปิดวัดมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีใครมานั่งสมาธิได้เลย ไม่เคยสอนใครได้เลย อาตมาก็เออจริงของเขาเนี่ยเขาว่าเราเนี่ยถูกแล้วเรามันไม่ได้เรื่องจริงๆ แต่จะไปโกรธเขาขอบคุณเขาอีก มานั่งสมาธิดูสิ ใครจะมานั่งด้วยเชิญ ใครไม่นั่งก็ไม่เป็นไร ดีอยู่ เพราะฉะนั้นทุกความเห็นเนี่ยที่โยนมาที่อาตมาเนี่ย อาตมาต้อง กราบขอบพระคุณแล้วก็ยกมือสาธุเลยอนุโมทนาบุญ ที่ญาติโยมเนี่ย หลายๆคนเนี่ย เป็น ประทีปเป็นแสงสว่าง ชี้ทางให้ อาตมาเนี่ย เข้าใจธรรมะมากขึ้น ได้ใช้ธรรมะกับตัวเองมากขึ้นไม่ได้ใช้กับใครนะ ใช้กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าโอ้ อริยสัจจะทั้งสี่เนี่ย ไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่ของเล่นเล่น เป็นของจริง ก็อริยะแปลว่าประเสริฐอยู่แล้วสัจจะแปลว่าความจริงอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยเลย นะไม่ต้องสงสัย มันเป็นความจริงที่เราต้องนำมาปฏิบัติกับตัวเรา งั้นใครไม่นั่งสมาธิก็ไม่เป็นไรแต่มานั่งคนเดียวก็ได้ แต่ก็มีพระท่านมาเดินมานั่ง อาตมาไม่บังคับใคร นะไม่บังคับโยมแต่เชิญชวนญาติโยม มาตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่อาตมาตั้งใจจะทำเสร็จหรือไม่เสร็จสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ขึ้นอยู่กับอาตมาแต่ขึ้นอยู่กับทุกคน กับญาติโยมทุกๆคนไม่ว่าโยมผู้หญิงโยมผู้ชายอุบาสกอุบาสิกา และพระสงฆ์คณะสงฆ์ทุกรูป ถ้าทุกภาคส่วน สนับสนุนช่วยกันทำ เป็นสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข นำมาซึ่งความสำเร็จ งานที่อาตมาตั้งใจจะทำ ก็ต้องสำเร็จ อาจจะสำเร็จหลังจากอาตมาตายหรือก่อนอาตมาตายก็ได้ไม่มีใครรู้ อาตมาตั้งใจมาตลอดตั้งแต่คิดจะเปิดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หนึ่งก็มีวัดสองมีโรงเรียน สามมีมหาวิทยาลัยสี่มีโรงพยาบาลห้ามีบ้านพักคนที่มีอายุแล้วมาอยู่ปฏิบัติธรรมตลอดชีวิต หก ป่าช้า ตอนนี้วัดพระศรีทรงเด็จไปเรียนสัปเหร่อมีนาปีหน้าจบแน่ ลงทุนสี่หมื่นกว่า เป็นวัดหัวก็หางกันมาได้แล้ว ต่อไปใครเจ็บใครตาย ไม่มีเงินเผาศพไม่ต้องมาที่นี่ มาจะดูแล จะทำให้ ด้วยจิต ที่คิดดีแล้วก็ปรารถนาดีด้วยความรัก กับทุกคนเหมือนรักตัวเอง อาตมาจะให้ ชีวิตอาตมาไม่มีอะไร มากไปกว่า ญาติโยมมีคือมีแค่ลมหายใจเข้าออก ไม่รู้ว่าตายวันไหน แต่ไม่เป็นไรโยมอาตมาคงไม่ตายง่ายๆหรอกคงอยู่อีกนาน นะอยู่อีกนาน ถ้าจะตายแสดงว่ามัจจุราชต้องการแล้วตามทันก็เอาไปเลย ถ้ามัจจุราชตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรยังเดินต่อไปได้ อันนี้ก็ขอ ฝากให้ญาติโยมทั้งหลายช่วยกันนำธรรมะไป ปฏิบัติกันเยอะๆอย่าไปโกรธคนโน้นอย่าไปเกลียดคนนี้อย่าไปไม่ชอบขี้หน้าคนนั้นไม่ต้องเลย ชอบกันทุกคนเลยรักกันทุกคนนะ คนที่เขาด่าเรามากๆเราต้องชอบเขาเยอะๆมันจะได้สมดุลไง มันจะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวามันจะได้พอดีเลย มันล้อรถเนี่ย ถ้ามันอันหนึ่งมัน แฟบอันหนึ่งมันตึงไงมันก็รถมันก็วิ่งกระตกกระเตกนะ มันมันไม่ไม่เสมอมันไม่นั่งมันไม่มีความสุขไม่ปลอดภัย มันยางสี่เส้นมันต้องมีลมเท่ากันมันแฟบก็แฟบไปเลยกันเลยมันต้องไม่ต้องวิ่งอะไรมันจบกันกันมัน ขับไม่ได้หรอก ชีวิตเราก็แค่นี้ละโยม อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียด ความโกรธความเกลียดเอาวางไว้เฉยๆดูหน้ามันก็รู้จักใช้ได้ ความสุขก็เหมือนกัน อันนี้มันเป็นของธรรมดาอยู่โลกเป็นอย่างนั้นแหละ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์นี่เป็นโลกธรรมแปดเป็นของมีมานานแล้ว มีก่อนที่พระเจ้าจะบรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมันก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ กิเลสประหารออกได้กำจัดออกได้ เราก็สบาย ถ้าประหารหรือกำจัดออกไม่ได้ฆ่าไม่ได้เราก็ ถูกมันฆ่าตาย เพราะฉะนั้นขอญาติโยมทั้งหลายจงตั้งจิต คิดดีกับตัวเรากับทุกคนในโลกนี้ ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้น้อมกายวาจาและใจเข้ามา